สรุปคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 1 2568 เรื่องประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 334 ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา26วรรค1มาตรา33วรรค1และมาตรา37วรรค1หรือไม่ ความเป็นมาและข้อเท็จจริงโดยสรุปศาลอุทธรณ์ภาคส่งคำโต้แย้งของจำเลยนายธีรพลอารามเกียรติในคดีแพ่งหมายเลขดำที่ผู้บัญชาการบ1 2564คดีหมายเลขแดงที่ผู้บัญชาการบ1 2564เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 212 สรุปได้ว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 334 เป็นบทบัญญัติที่ให้อำนาจผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์จากการขายทอดตลาดขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีได้ทันทีโดยไม่ต้องขอออกคำบังคับให้ลูกหนี้ที่อาศัยอยู่ออกจากอสังหาริมทรัพย์ก่อนลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบริวารที่อาศัยอยู่นั้นย่อมมีสิทธิ์ที่จะอาศัยตราบเท่าที่ศาลยังไม่มีคำบังคับบทบัญญัติดังกล่าวลิดรอนสิทธิหรือเสรีภาพของลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบริวารที่อาศัยอยู่ในอสังหาริมทรัพย์เกินสมควรกระทบต่อเสรีภาพในเคหสถานและสิทธิในทรัพย์สินขัดต่อหลักนิติธรรมขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา26วรรค1มาตรา33วรรค1และมาตรา37วรรค1ประเด็นเบื้องต้นศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจรับคำโต้แย้งของจำเลยเลยไว้พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา212วรรค1หรือไม่พิจารณาแล้วเห็นว่าบทบัญญัติดังกล่าวเป็นบทบัญญัติที่ศาลอุทธรณ์ภาคจะใช้บังคับแก่คดีเมื่อจำเลยโต้แย้งพร้อมด้วยเหตุผลว่าบทบัญญัติดังกล่าวขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญและยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวกับบทบัญญัตินี้กรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา212วรรค1จะมีคำสั่งรับไว้พิจารณาวินิจฉัยประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา334ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา26วรรค1มาตรา33วรรค1และมาตรา37วรรค1หรือไม่พิจารณาแล้วเห็นว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแห่งมาตรา338เป็นบทบัญญัติให้สิทธิผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ยื่นคำขอต่อศาลให้ออกหมายบังคับคดีแก่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบริวารที่ยังอยู่อาศัยในอสังหาริมทรัพย์ที่ได้ซื้อจากการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาลได้ทันทีโดยไม่ต้องฟ้องเป็นคดีใหม่เพื่อคุ้มครองผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์จากการขายทอดตลาดของเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อให้การบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลเป็นไปด้วยความรวดเร็วและเพื่อคุ้มครองสิทธิของเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการบังคับคดีให้ได้รับสิทธิและเข้าใช้ประโยชน์ในทรัพย์สินที่ตกอยู่ในการบังคับคดีโดยไม่ถูกลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบริวารขัดขวางหรือโต้แย้งการใช้สิทธิของผู้ซื้อโดยมิชอบอันเป็นไปตามหลักการเดิมที่เคยบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา309ตรีซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งฉบับที่พุทธศักราช2548เพียงแต่ปรับปรุงให้กระบวนการมีความกระชับโดยตัดขั้นตอนการออกคำบังคับและนำส่งคำบังคับแก่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบริวารที่อยู่ในอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้การบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลมีความรวดเร็วเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมปัจจุบันมีประสิทธิภาพในการอำนวยความยุติธรรมให้แก่คู่กรณีและประชาชนป้องกันการประวิงคดีเนื่องจากก่อนดำเนินการตามมาตรานี้เมื่อมีการฟ้องคดีจนศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดซึ่งต้องมีการบังคับแก่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาศาลจะออกคำบังคับให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษาปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลถ้าลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ได้ปฏิบัติตามคำบังคับจนต้องมีการบังคับคดีเพื่อนำเงินมาชำระแก่เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาโดยก่อนการขายทอดตลาดเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาจะต้องนำเจ้าพนักงานบังคับคดียึดทรัพย์ของลูกหนี้ตามคำพิพากษาแจ้งการยึดทรัพย์และการขายทอดตลาดให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษาทราบประกอบกับลูกหนี้ตามคำพิพากษาเป็นผู้มีส่วนได้เสียในการบังคับคดีย่อมมีสิทธิต่างๆในกระบวนการบังคับคดีและการขายทอดตลาดแสดง ให้เห็นว่าระหว่างการพิจารณาคดีของศาลจำเลยสามารถต่อสู้คดีกับโจทก์เพื่อปกป้องสิทธิของตนอย่างเต็มที่และสามารถชำระหนี้ได้ทุกเมื่อหากลูกหนี้ตามคำพิพากษาต้องการป้องกันสิทธิของตนในอสังหาริมทรัพย์ต้องชำระหนี้ตามคำพิพากษาเพราะเมื่อบังคับคดีและมีการขายทอดตลาดจนผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์จากการขายทอดตลาดได้ชำระราคาครบถ้วนแล้วกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นั้นย่อมตกเป็นของผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์บทบัญญัติมาตรา334จึงเป็นคนละกรณีกับกระบวนการบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลในกรณีปกติซึ่งสิทธิหรือเสรีภาพของลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบริวารมีอยู่อย่างไรก็คงมีอยู่เช่นนั้นนั้นไม่ได้เป็นการลิดรอนสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลดังกล่าวส่วนการที่กำหนดให้นำบทบัญญัติมาตรา271มาตรา278วรรค1มาตรา351มาตรา352มาตรา353วรรค1อนุมาตรา1และวรรค2มาตรา354มาตรา361มาตรา362 2มาตรา363และมาตรา364มาใช้บังคับโดยยอนโลมโดยถือว่าผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์เป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาและลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบริวารที่อยู่อาศัยในอสังหาริมทรัพย์เป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาเป็นวิธีการตรากฎหมายโดยทั่วไปเพื่อไม่ให้มีบทบัญญัติในเรื่องทำนองเดียวกันซ้ำซ้อนกันอีกจึงบัญญัติให้นำมาตราอื่นในกฎหมายฉบับเดียวกันมาใช้บังคับเท่าที่ไม่ขัดหรือแย้งกับหลักการของบทบัญญัติหลักที่ให้นำมาใช้บังคับโดยอนุโลมดังนั้นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา334จึงเป็นมาตรการหรือกลไกที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกฎหมายที่มุ่งรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคมและความเป็นธรรมของคู่ความและผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายลดขั้นตอนในการเข้าครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของผู้ซื้อจากการขายทอดตลาดและใช้ประโยชน์จากทรัพย์ที่ตนซื้อเร็วยิ่งขึ้นคุ้มครองผู้ซื้ออสังหาริมทรัพย์จากการขายทอดตลาดโดยคำสั่งศาลมิใช่การเกิดข้อพิพาททางแพ่งขึ้นใหม่เป็นอีกคดีหนึ่งที่ต้องพิจารณาคดีจนศาลมีคำพิพากษาและออกคำบังคับอีกครั้งทำให้กระบวนการบังคับคดีมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลป้องกันการประวิงคดีสร้างความเชื่อมั่นต่อกระบวนการขายทอดตลาดทำให้ราคาทรัพย์สินมีมูลค่าที่เหมาะสมกับความเป็นจริงเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาลูกหนี้ตามคำพิพากษาตลอดจนสังคมและระบบเศรษฐกิจของประเทศไม่กระทบต่อสาระสำคัญแห่งสิทธิหรือเสรีภาพของลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือบริวารเป็นไปตามหลักความได้สัดส่วนไม่ขัดต่อหลักนิติธรรมไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุไม่กระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลไม่กระทบต่อเสรีภาพในเคหสถานและไม่กระทบต่อสิทธิในทรัพย์สินของบุคคลไม่ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา26วรรค1มาตรา33วรรค1และมาตรา37วรรค1ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์กดติดตามและสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ